ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชีวิตของคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่สำคัญ และได้ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปไหมครับสำหรับผมมันได้เกิดขึ้นในวันที่ผมไปทำธุระที่จุฬาแต่แล้วสายตาของผมต้องสะดุดกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับโอ้อึ้งทึ่งตะลึงจังงัง เฮ้ย เฮ้ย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 ว้าวว้าวเฮ้ยโอ้โอ้จุฬามีนางฟ้าด้วยเหรอเนี่ย โอ้นางฟ้าจุฬา สวรรค์ชั้น7อยู่แถวนี้เอง โอ้ หวานโดนใจ น่ารักอ่ะ <laughs> อุ้ยมองเราแบบนี้คงจะไม่เคยเห็นผู้ชายในสายหมอกใช่ไหม เป็นไงเท่ไหมครับผู้ชายในสายหมอกยืนหล่อๆเท่ๆท่ามกลางหมอกอยู่ตรงหน้าหล่อใช่ไหมล่ะครับ
แล้วมาหล่ออะไรตรงควันปิ้งหมูเนี่ย หมูปิ้งได้แล้วจะเอาไม่เอา คนบ้าอะไรจะซื้อหมูปิ้งมาเก๊กหล่อเป็นเจมส์จีอยู่ได้
หยีนึกว่าดรายไอซ์
จะแดกไม่แดก
แดกครับเอ้ยกินครับกิน <laughs> พอดีเมื่อกี้เจมส์จิเล็งสาวอยู่อะครับเงบเอาเฮ้ยนางฟ้าสลายโตไปไหนแล้วล่ะคลาดสายตาแป๊บเดียวนางฟ้าสลายโตปะโถเจมส์จิมีบุญแค่นี้เหรอ StudioFun ภูมิใจเสนอ Love หลอกๆแต่บอกรัก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร โธ่น้องนางฟ้าไม่น่าคลาดสายตาพี่เลยพลาดไปได้ยังไงว่าเราเนี่ยเพราะหมูปิ้งแท้ๆแค่ยืนรับหมูปิ้งน้องก็ทิ้งพี่ไปเย้ยเฮ้ยมาอยู่ในห้องกูได้ยังไงเนี่ยโอ้ โอ้เซ็กซี่เหรอโอ้ยผมหมาดๆหน้าเซ็กเซ็กโอ้โอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพี่รออยู่อย่าเข้ามาอย่าโอ้โอ้อย่าทำอย่างนี้โอ้ แค่คิดก็ฟินแล้วทะลักเลยกูทะลักแล้วแต่โชคดีครับผมรู้จักเพื่อนว่าน้องเขาชื่อไหมยังโสดและได้เบอร์มาด้วยวันนี้ครับน้องไหมนี่พี่พงษ์ที่อยู่ในสายหมอกหมูปิ้งวันนั้นนะครับถ้าพี่ชวนไปกินข้าวน้องจะไปไหมครับ
พี่คะหนูเป็นผู้หญิงนะคะเจอก็ไม่เคยเจอคุยก็ไม่เคยคุยคุยครั้งแรกก็จะมาชวนกินข้าวซะละ
ว้าวแล้วตกลงน้องไหมจะมาหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่มาแล้วจะมานั่งกินทุเรศให้พี่เห็นเหรอคะ
โอ้โหโอ้น้องแค่ทุเรศนะแต่ของพี่นี่จกกินเลย
โอ้ แม่เจ้า
พี่จกเลย
คิดว่าเรากินทุเรศแล้วนั้นเนี่ย ยังมีทุเรศกว่าเราอีกเหรอ
โอ้มีครับมี
ชื่นชมดีไหม
ดูจากสีหน้าวันนั้นหมายความประทับใจผมมากที่ผมจกอาหารกินต่อหน้าเธอ
โอ้โหในนี้เขาบอกว่าประเทศไทยมีคนไทยมากที่สุดในโลกแล้วกูจะตื่นเต้นทำไมวะเนี่ยเป็นไร เห็นแกเครียดตั้งแต่เช้าแล้ว
เป็นแกก็จะเครียดไหมล่ะ
ฮะเครียดเรื่องคนไทยเต็มประเทศเหรอ
ดูมันเนี่ย
พลังงานลึกลับเลียวสัมผัสได้
ใช่ครับแต่จากเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ว่าไหมจะไปที่ไหนผมจะไปทุกที่ไม่ว่าจะทำอะไรผมจะเกาะติดไปไม่เคยห่างแล้วครับ
พัตเตอร์กอดติดหลัง
ก็คนมันรักจริงอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลานี่ครับ <laughs> ทุกเวลา
แม่งเกาะติดเหมือนเขียดตะปาดเลย
น่าเกลียดด้วย อะไร
ว้าย
เป็นไรอ่ะ
พลังงานลึกลับมาอีกแล้วไอ้ดำโอ้ยไอ้ดำมันจะมาเกาะหลังมึงอีกแล้ว อีผมแดงไม่ต้องตกใจเขาไม่เกาะหลังมึงหรอก
ไอ้ดำมาอีกแล้วเหรอฉันไม่อยากเจอช่วยฉันด้วยมันเกาะติดฉันอยากเกาะอะไรดีนะเอาไงดีทำไงดีฉันไม่อยากเจอแล้วทำไงดี
ขี้ออกแล้ว
อยู่ไหนจะมาเกาะหลังหน่อยเย้ย
พี่พงษ์แหมมาแต่เช้าเลยนะมาหาใครเหรอคะ
พี่มาหาไหมนะครับไหมอยู่ไหนไหมอยู่ไหนพี่อยากเกาะหลังอ่ะไหม
อ๋อไหมกลับบ้านตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วล่ะค่ะดูสิคะไม่มีเลยไม่เห็นมีเลยกลับบ้านตั้งนานแล้วเสียใจด้วย
โอ้มาเรียนยังไงว่ากลับบ้านแต่6 โมงเช้าเสียเที่ยวเลยสลดหดหู่อดสูใจไม่ได้เจอหน้าไหมไม่รู้จะเกาะหลังใครกลับบ้าน
ไปหรือยังพลังงานลึกลับไปหรือยัง
ไปแล้ว อ้าวเฮ้ย นี่แกเอาไหมไปไว้ตรงไหนวะเนี่ยฮะ
รับรองตรงนี้ปลอดภัยที่สุด
เหรอ
ไม่มีใครเจอยกเว้นเทศกิจ
มันไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยนี่มึงเอาเพื่อนกูไปทิ้งในถุงดำซึ่งกูเพิ่งทิ้งส้มตำปลาร้าเน่าๆไปเน่ามากเลยชีวิตครู
ใช่ครับผมรู้สึกได้ว่าหลังๆเจอไหมน้อยลงแต่ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกครับ ไหมอยู่ไหนอยากเกาะหลังไหม
เห็นอะไรแวบๆนี่ มันมาอีกแล้วทำไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวกูช่วยมึงอีกทีแล้วกัน
เฮ้ยแต่ลงถังขยะกูไม่เอาแล้วนะ
โอ้ยกูไม่ทำอะไรสกปรกแบบนั้นดูโน่นดิ
อะไร
ไปหลบปูนเลย
เฮ้ยเสียงอะไรเหมือนใครถูกถีบตกน้ำอ้าวนั่นเพื่อนไหมนี่ยืนอยู่คนเดียวด้วยท่าที่น่าถีบมากเลยแต่ไหมไม่อยู่เนี่ยเสียเที่ยวอีกแล้วกูจะเกาะหลังใครกลับบ้านเนี่ย
จำไว้เลยไอ้ดำ ทำชีวิตเราย่ำแย่ครั้งแรกกูต้องลงถังขยะครั้งสองลงสระไปเก็บผักบุ้งสุดจะทนแล้วยอมรับเลยค่ะว่าช่วงนั้นไม่ค่อยถูกชะตาและอึดอัดมากๆเหมือนชีวิตส่วนตัวได้หายไปเพราะผู้ชายจอมตื้อคนนี้นี่แหละค่ะเฮ้ยกูไม่เคยตกใจชีวิตกูจืดชืดมากอีกแล้วนะ อี แชทอะไรเลี่ยนๆมาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะเฮ้ยน่าเบื่อจริงๆฮะ เบื่อใครเหรอวะ ก็อีดำมาสิแชทมาจีบอีกแล้วเบื่อจริงเลย <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะไม่ต้องห่วงมียาแก้เบื่อ ยาอะไรนะ ยาเบื่อมด <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก คิดถึงจุงเบยครับ
คิดถึงพี่มากกว่านะคะ
เฮ้ยตอบกลับมาด้วย มีใจให้กูชวนเลย
<laughs> กูได้แชทคุยกับชาวบ้านสักที <laughs> ไม่มีใครคบมาตั้งนานแล้ว พิมพ์หลอก <laughs> เป็นไงหายเบื่อยัง
เฮ้ยวันนี้น้องไหมหวานผิดปกติสงสัยจะมีใจให้เราแล้วแน่ๆเลย
เฮ้ยพี่เขานัดแกไปกินข้าวพรุ่งนี้ว่ะแกต้องไปนะแกไม่ไปฉันไปนะ
โอ้โห โอ้โห ไหมเป็นอะไรไปหรือเปล่ามันเจ็บปวดรวดร้าวยังไงไม่รู้
ปวดฟันคุดนะสิ
เอาเหรอ
กินข้าวไม่ได้กินไม่ลงเลยเนี่ยดูสิ
โอ้น่าสงสาร กินไม่ลงเลย
โอ้
แน่ใจนะว่าไหมกินข้าวไม่ลง กี่จานแล้วเนี่ยถ้ากินลงกูคงหมดตัวแน่
ปวดมานานแล้วเนี่ยเบื่อจังเลย
ไม่ต้องเบื่อบ่อยๆหรอกเปลือง <laughs> ไม่ต้องกลัวปวดฟันคุดเดี๋ยวพี่จะพาไปหามนุษย์ที่เป็นหมอ <laughs> หมอฟัน
โอ๊ยเบาๆโอ๊ยโอ๊ยกูเจ็บจะฆ่ากูหรือไงเนี่ยไอ้หมอบ้าเดี๋ยวกูฆ่าหมอแม่งเลย
โอ้ฆ่าหมอแม่งเลยดุเหลือเกินลูกใครวะ
โอ้ย เจ็บทุกที
เจ็บเหรอเสียงไหมหรือควายถูกเชือดนะเมื่อกี้
ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่
เยอะ โอ้
แค่เลือดไหลเป็นโลหิตอะหมอที่นี่เขาเก่งนะเขาบอกว่าถอนที่นี่หายไปตลอดชีวิตเลยล่ะ
ย
ฟันล่างกูไม่เหลือสักซี่แล้วเนี่ย
คุณหมายเป็นคนไข้ที่ผมไม่เคยเจอตั้งแต่ผมเป็นหมอมาเลยนะครับเนี่ยช่องสามมีสามีตีตาแต่ผมโดนคนไข้ตีตาแตกคราวหน้าไม่ต้องมาหากูเลยนะโอ้โหถอนซี่หนึ่งมันต่อยที
เยอะ
โอ้ยคนไข้ตีตาแตก
โอ้กูเริ่มคิดถึงอนาคตกูแล้วล่ะกูจะรอดไหมเนี่ย ไปอย่าลืมนะกลับไปกินยาตามที่หมอสั่งที่สำคัญดูทุกถุงยาด้วยนะว่ามียาอะไรบ้างอ่ะ อ่านทุกถุงเลยนะทุกถุงเลยนะ
เอ๊ะ ใครเอาอะไรไปใส่ในถุงยาเนี่ยเขียนอะไรอ่ะเป็นแฟนกันนะโอ้โห มีช่องให้เขียนคำตอบไว้ด้วยแฮะ ยอมรับค่ะเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่พงษ์ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หรือเราจะดูคนผิดไป นี่ไงแกที่ฉันแชทคุยแทนไหมในวันนั้นไงล่ะ <laughs> หาไม่ล่ะพี่พงษ์เชื่อหมดเลยว่าไอ้ไหมเนี่ยเป็นคนแชท
อุ้ยอย่าพูดเสียงดังไปเขาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเขาได้ยิน
อะไรกันคนที่แชทคุยกับเราไม่ใช่ไหมเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ไหมหลอกเราเหรอเนี่ย
โดนหลอกไม่รู้ตัวอีก
พี่พงษ์พรุ่งนี้มาเจอไหมหน่อยนะไหมมีอะไรจะให้ละ
ได้พี่ก็อยากจะคุยกับไหมอยู่เหมือนกันน่ะ โดนหลอกกลางวันแสกๆเจนยานทิพย์ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
เป็นไงรอไหมนานไหม นี่นะไหมมีอะไรจะให้พี่พงษ์ด้วยละรับรองพี่พงษ์ต้องแปลกใจ
ทำไมไหมต้องทำกับพี่แบบนี้เนี่ยเราได้กับความรู้สึกคนเนี่ยมีความสุขมากใช่ไหมมันสนุกมากใช่ไหมที่พี่ทุ่มเททุกอย่างที่ทำดีกับไหมทุกอย่างไหมไม่เคยรู้สึกไม่เคยรับรู้เลยใช่ไหมทำไมเป็นคนแบบนี้น่าเกลียดมากเลย
คนบ้าเฮ้ย
โอ้กูอุตส่าห์โกรธแรงกว่ากูอีก แล้วมาโกรธอะไรกูเนี่ยเราอุตส่าห์เตรียมคำมาระบาย อย่างนี้เราก็ต้องเสียใจสิเนี่ยโธ่ชีวิตน้อยๆของผู้ชายคนนี้
ให้ตัวเองนั่งรอรถเมล์สายอะไรอยู่
204
ตัวเองรอ204เขารอสายสวาทยังไม่สิ้น <laughs> มุกกูเสี่ยวมากเลย ตัวเองอยากจะรอสายสวาทกับเราไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
พี่ขอโทษนะไหม มาเคลี้ยงถุงยาใส่พี่เนี่ย เดี๋ยวกลับไป ไหมก็ไม่มียากินหรอกนะรู้ไหม แล้วเนี่ยพี่ก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เพิ่งรู้ว่า ตอนนี้ คือ พี่เข้าใจทุกอย่างแล้วนะ ย้อนภาพอดีตหน่อยย้อนนิดนึง จะได้เห็นภาพของผู้ชายน้อยๆคนนี้ อ๋อ มาขว้างถุงยาใส่ แล้วก็ไม่เอากลับไปด้วย โถ่ แล้ววันนี้จะได้กินยาไหมล่ะเนี่ยไหมก็ เอ๊ะ นี่มันที่เราให้ไปนี่ กระดาษที่ถามไปว่า เป็นแฟนกันนะ เฮ้ย มีเขียนคำตอบมาแล้วด้วย เฮ้ยไหม ไหมตอบว่าโอเคอะไหมโอเคแล้วกูด่าเสียเช็ดเลยเมื่อกี้ พี่ขอโทษนะ เรื่องราวความรักของเราสองคนไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสมหวัง ผมอาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่ไหมชอบตั้งแต่แรกเห็น แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ผมเชื่อเสมอมา ว่าจะสามารถชนะจิตใจไหมได้ก็คือความดีความจริงใจ และความรักต่างหากแหละครับที่ทำให้เราสองคนมีวันนี้ได้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเรื่องราวของเราสองคนจนจบ ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้มีความสุขในความรักและสมหวังในความรักเหมือนกับเราสองคนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ